สวัสดีครับ พบกับการเจาะลึกวันนี้นะครับ เราจะมาแกะรอย Aspen Aerogels หรือ A S P N เอ่อบริษัทที่อยู่เบื้องหลังวัสดุที่น่าสนใจมาก ที่เรียกว่าควันแช่แข็งหรือ Aerogel ซึ่งเอ่อกำลังกลายเป็นส่วนสำคัญมาก ๆ นะครับ ในวงการรถยนต์ไฟฟ้าหรือ อี วี ข้อมูลที่เรามีวันนี้ก็ค่อนข้างครอบคลุมนะครับ ตั้งแต่ตัวเทคโนโลยี Aerogel เอง ที่แบบมีที่มาน่าสนใจจาก NASA นู่นเลย จนมาถึงธุรกิจปัจจุบันของ Aspen นะครับ ผลประกอบการที่เคยเอ่อพุ่งแรงมาก แต่ล่าสุดก็เหมือนจะสะดุดไปนิดหน่อย แล้วก็การปรับเปลี่ยนกลยุทธ์ครั้งใหญ่ของเขาด้วย แล้วก็แน่นอนภาพการแข่งขันที่เอ่อค่อนข้างดุเดือด โดยเฉพาะในตลาดแบตเตอรี่ อี วี นี่แหละครับ ภารกิจของเราวันนี้ก็คือมาทำความเข้าใจกันว่า Aerogel มันคืออะไร ทำไมมันถึงสำคัญ และ Aspen เนี่ยเขาเอาไปใช้อะไรโดยเฉพาะกับแบตเตอรี่ อี วี และที่สำคัญเลยกลยุทธ์ใหม่ของบริษัทเนี่ยจะพาพวกเขารอดจากความท้าทาย แล้วก็คว้าโอกาสใหญ่ ๆ นี้ได้หรือเปล่า มาเริ่มกันเลยดีกว่าครับ
ค่ะ เริ่มที่ตัว Aerogel กันก่อนนะคะ คือลองนึกภาพตามนะคะ มันเป็นวัสดุที่แบบเกือบทั้งหมดเป็นอากาศเลยค่ะ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์เป็นอากาศ แต่มันยังเป็นของแข็งได้นะคะ เบามากๆ แล้วก็เป็นฉนวนกันความร้อนได้ดีเยี่ยม ดีกว่าวัสดุทั่วไปเยอะเลยค่ะ ดีกว่าอากาศนิ่ง ๆ ด้วยซ้ำ อันนี้คือความพิเศษของมัน ทีนี้ Aspen เขาก็นำเทคโนโลยีนี้มาพัฒนาต่อนะคะ เป็นแพลตฟอร์มของเขาเอง ชื่อ Aerogel Technology Platform สร้างเป็นผลิตภัณฑ์ฉนวนที่เป็นแผ่นๆยืดหยุ่นได้ อย่างตัว Pyrogel อันนี้ใช้ในกลุ่มอุตสาหกรรมพลังงานมานานแล้วค่ะ แล้วก็ตัวที่กำลังดังมากๆตอนนี้ก็คือ PyroThin อันนี้ออกแบบมาเพื่อแบตเตอรี่ อี วี โดยเฉพาะเลย จุดเด่นสำคัญของ PyroThin ที่แบบน่าสนใจมากก็คือ ยิ่งโดนกดทับ หรือบีบอัดเนี่ยมันกลับเป็นฉนวนได้ดีขึ้นไปอีกค่ะ
เดี๋ยวครับ ยิ่งบีบยิ่งกันร้อนดีขึ้น อันนี้มันเอ่อฟังดูสวนทางกับความรู้สึกนิดหน่อยนะครับ มันสำคัญยังไงกับแบตเตอรี่ อี วี ล่ะครับ
สำคัญมาก ๆ เลยค่ะ เพราะว่าในชุดแบตเตอรี่ อี วี เนี่ยพื้นที่มันจำกัดมาก ๆ ใช่ไหมคะ แล้วเซลล์แบตเตอรี่เนี่ยบางทีมันก็มีการขยายตัวหรือบวมได้เวลาใช้งานไปนาน ๆ หรือร้อน ๆ การที่ PyroThin มันกันความร้อนได้ดีขึ้นเมื่อโดนบีบเนี่ยก็หมายความว่ามันช่วยป้องกันปัญหาความร้อนสะสม หรือที่เขากลัวกันคือ thermal runaway นะคะ ช่วยป้องกันได้ดีแม้กระทั่งตอนที่เซลล์แบตมันขยายตัวมากดทับฉนวน อันนี้คือแบบตอบโจทย์เรื่องความปลอดภัยแล้วก็ประสิทธิภาพของ อี วี ตรงๆ เลยค่ะ
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ เป็นคุณสมบัติที่เอ่อได้เปรียบจริง ๆ นะครับเนี่ย แล้วภาพรวมธุรกิจของ Aspen ล่ะครับ เขาแบ่งส่วนกันยังไงบ้าง
หลักๆ ก็มี สอง ส่วนนะคะ กลุ่มแรกก็คืออุตสาหกรรมพลังงาน อันนี้ใช้ Pyrogel ในพวกโรงกลั่น โรงแยกก๊าซ แอล เอ็น จี อันนี้เป็นฐานลูกค้าเก่าแก่ของเขาเลย สร้างรายได้ค่อนข้างสม่ำเสมอค่ะ ส่วนที่ สอง ที่กำลังมาแรงแซงโค้งเลย ก็คือกลุ่มฉนวนกันความร้อนสำหรับแบตเตอรี่ อี วี นี่แหละค่ะ ที่ใช้ PyroThin เป็นตัวขับเคลื่อนการเติบโตหลักเลยในช่วงหลังๆ มานี้
ซึ่งก็เห็นผลชัดๆ เลยในปี สองพันยี่สิบสี่ ที่ผ่านมาใช่ไหมครับ ที่เอ่อรายได้โตพรวด เก้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็พลิกกลับมามีกำไรได้ ตอนนั้นดูเหมือนทุกอย่างกำลังไปได้สวยเลย โดยเฉพาะกลุ่ม อี วี ที่โตเกือบ หนึ่งร้อยแปดสิบเปอร์เซ็นต์มันเกิดจากอะไรครับตอนนั้น
ใช่ค่ะ ปี สองพันยี่สิบสี่ นี่ถือเป็นปีที่ดีมาก ๆ ของเขาเลย ส่วนใหญ่ก็มาจากการที่ลูกค้ารายใหญ่อย่าง General Motors หรือ จี เอ็ม นะคะ เขาเริ่มเอา PyroThin มาใช้ในรถยนต์ไฟฟ้าหลาย ๆ รุ่นของเขาแบบจริงจังมากขึ้น ทำให้ยอดสั่งซื้อเข้ามาเยอะมาก ส่งผลให้ทั้งรายได้ทั้งกำไรโตแบบก้าวกระโดดเลยค่ะ
ฟังดูดีมากเลยนะครับ แต่เหมือนความสุขมันสั้นนิดหนึ่ง พอมาไตรมาสแรกปี สองพันยี่สิบห้า กลับมีข่าวเอ่อไม่ค่อยดีเท่าไหร่ รายได้รวมลดลงไป สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์เทียบกับปีก่อนหน้า แถมยังขาดทุนสุทธิก้อนโตด้วย เกิดอะไรขึ้นครับ เหมือนเอ่อพลิกจากหน้ามือเป็นหลังมือเลย
ปัญหาหลักๆ ก็มาจากลูกค้ารายใหญ่อย่าง จี เอ็ม นี่แหละค่ะ คือเหมือนว่าทาง จี เอ็ม เขามีปัญหาสินค้าคงคลังของ PyroThin ที่สั่งไปก่อนหน้านี้ มันยังเหลือเยอะอยู่ ก็เลยทำให้เขาชะลอการสั่งซื้อล็อตใหม่ลงไป ประกอบกับเอ่อความต้องการรถ อี วี บางรุ่น อาจจะไม่ได้เป็นไปตามที่คาดการไว้แต่แรกด้วยค่ะ เรื่องนี้กระทบ Aspen หนักเลยค่ะ เพราะว่าอย่างปี สองพันยี่สิบสาม เนี่ย รายได้จาก จี เอ็ม เจ้าเดียว คิดเป็นสัดส่วนตั้ง สี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ของรายได้ทั้งหมดของ Aspen เลยนะคะ
โอ้โห สี่สิบ กว่าเปอร์เซ็นต์พึ่งลูกค้ารายเดียวขนาดนั้นก็เออเสี่ยงจริง ๆ นะครับเนี่ย แล้วเรื่องที่เขายกเลิกแผนสร้างโรงงานใหม่ที่จอร์เจียล่ะครับ อันนี้เกี่ยวกันไหม ดูเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ใหญ่มากเลย
เกี่ยวกันโดยตรงเลยค่ะ พอเจอการชะลอตัวจาก จี เอ็ม แบบนี้ Aspen ก็เลยต้องกลับมาทบทวนแผนการลงทุนครั้งใหญ่เลย การสร้างโรงงานใหม่ที่จอร์เจียเนี่ยมันต้องใช้เงินลงทุนเยอะมากๆค่ะ บริษัทก็เลยตัดสินใจเอ่อยกเลิกแผนนี้ไป แล้วก็หันไปใช้กลยุทธ์ที่เขาเรียกว่า Capital Light นะคะ
Capital Light คือยังไงครับ
ก็คือเน้นการใช้สินทรัพย์ให้น้อยลง หรือว่าลดการลงทุนสร้างโรงงานใหญ่ๆด้วยตัวเองนะคะ แต่ไปเพิ่มการพึ่งพาโรงงานเดิมที่มีอยู่กับเอ่อพวกพันธมิตรการผลิตภายนอกที่เรียกว่า อี เอ็ม เอฟ นะคะ ในจีนกับเม็กซิโกแทน
การยกเลิกหนี้ทำให้ต้องบันทึกด้อยค่าสินทรัพย์ไปเยอะเลยเกือบ สองร้อยแปดสิบเจ็ด ล้านเหรียญสหรัฐเลยใช่ไหมครับ แต่ก็แลกกับการที่ไม่ต้องไปเป็นหนี้ก้อนใหญ่กว่า หกร้อยเจ็ดสิบ ล้านเหรียญ เหมือนเป็นการตัดสินใจที่เอ่อเจ็บแต่จบ
ประมาณนั้นเลยค่ะ เป็นการปรับตัวเพื่อลดภาระทางการเงิน แล้วก็ลดความเสี่ยงในระยะสั้น แต่ว่ากลยุทธ์ Capital Light แบบเนี้ยมันก็ไม่ได้มีแต่ข้อดีนะคะ ความเสี่ยงก็มีเหมือนกันค่ะ อย่างแรกเลยก็คือความผันผวนของตลาด อี วี ที่เราเห็นตัวอย่างจาก จี เอ็ม ไปแล้วใช่ไหมคะ แล้วก็มีการแข่งขันที่รุนแรง โดยเฉพาะจากผู้ผลิตในจีนที่อาจจะมีต้นทุนต่ำกว่าหรือผลิตได้เยอะกว่า และที่สำคัญเลยคือความเสี่ยงจากการที่เราต้องไปพึ่งพาการผลิตในต่างประเทศ ทั้งเรื่องเออการควบคุมคุณภาพ ความมั่นคงของ supply chain แล้วก็อาจจะมีประเด็นเรื่องเออภูมิรัฐศาสตร์เข้ามาเกี่ยวข้องได้อีกค่ะ
ฟังดูก็มีความเสี่ยงรอบด้านเหมือนกันนะครับ แต่ Aspen เองก็คงไม่ได้มีแต่ปัญหาใช่ไหมครับ จุดแข็งเดิมๆ อย่างเรื่องเทคโนโลยี สิทธิบัตร หรือ ไอ พี อะไรพวกนี้ หรือความสัมพันธ์กับลูกค้ากลุ่มพลังงานเดิมๆ ยังอยู่ใช่ไหมครับ
แน่นอนค่ะ ด้านทรัพย์สินทางปัญญาหรือ ไอ พี ของ Aspen เนี่ยถือว่าแข็งแกร่งมากนะคะ เขามีการปกป้องสิทธิ์อย่างดี ส่วนฐานลูกค้ากลุ่มพลังงานเดิม ก็ยังเป็นแหล่งรายได้ที่ค่อนข้างมั่นคง ช่วยพยุงบริษัทได้ในช่วงที่ตลาด อี วี อาจจะยังผันผวนอยู่ แล้วก็ล่าสุดก็มีข่าวดีเข้ามาอยู่นะคะ
ข่าวดีอะไรครับ น่าสนใจ
Aspen เพิ่งประกาศออกมาค่ะว่าได้สัญญากับผู้ผลิตรถยนต์รายใหญ่ของอเมริกาอีกรายหนึ่งแล้ว นอกเหนือจาก จี เอ็ม นะคะสำหรับการใช้ PyroThin Brintex ในแพลตฟอร์มแบตเตอรี่ แอล เอส พี รุ่นใหม่ของค่ายนั้น อันนี้ถือเป็นสัญญาณบวกมาก ๆ เลยค่ะ ในการกระจายความเสี่ยงไม่ต้องพึ่ง จี เอ็ม มากเกินไป แล้วก็ขยายฐานลูกค้าในตลาด อี วี เพิ่มขึ้น
อืม ถือเป็นก้าวสำคัญเลยนะครับ แต่ว่าคู่แข่งก็คงไม่ยอมง่ายๆ ใช่ไหมครับ เห็นว่ามีทั้งรายเก่ารายใหม่เข้ามาเยอะเหมือนกัน
ใช่เลยค่ะ คู่แข่งนี้มีทั้งรายใหญ่อย่าง Cabot หรือ Armacell นะคะ แล้วที่น่าจับตามองมาก ๆ ก็คือผู้ผลิตจากจีน ซึ่งมีเยอะมาก แล้วก็พร้อมจะแข่งเรื่องราคา รวมถึงบริษัทที่เขาเน้นทำแอโรเจลสำหรับ อี วี โดยตรงเลยก็มี อย่าง Geos Aerogel จากสิงคโปร์ การแข่งขันน่าจะดุเดือดมาก ๆ ค่ะ อันนี้ก็อาจจะเป็นเหตุผลหนึ่งที่ทำให้นักวิเคราะห์บางเจ้าเริ่มมองแบบระมัดระวังมากขึ้น อย่าง Oppenheimer ที่ล่าสุดก็เพิ่งปรับลดคำแนะนำลงทุนลงมา จาก outperform เหลือแค่ perform
ครับ สรุปแล้วสถานการณ์ของ Aspen Aerogels ตอนนี้ก็คือ มีเทคโนโลยีพื้นฐานที่ดีมากๆ มีนวัตกรรม มีศักยภาพสูงในตลาด อี วี ที่กำลังโต แต่ก็กำลังเจอกับบททดสอบครั้งใหญ่ ทั้งจากตลาดที่ไม่แน่นอน การพึ่งพิงลูกค้ารายใหญ่มากเกินไป และก็กำลังเดิมพันกับกลยุทธ์การผลิตแบบใหม่ ที่เอ่อก็ดูจะมีความเสี่ยงอยู่ไม่น้อยเลย
ค่ะ ประเด็นที่น่าคิดทิ้งท้ายไว้นะคะก็คือ การที่เขาเลือกที่จะไปพึ่งพาการผลิตในจีนกับเม็กซิโกมากขึ้น เพื่อลดภาระการลงทุนเองในระยะสั้นเนี่ย มองในแง่การเงินมันก็ดูสมเหตุสมผลดีนะคะ แต่ว่าในระยะยาวล่ะคะ คือท่ามกลางสถานการณ์โลกตอนนี้ที่มีความตึงเครียดทางภูมิรัฐศาสตร์ และก็มีนโยบายอย่าง ไอ อาร์ เอ หรือกฎหมายลดเงินเฟ้อของสหรัฐ ที่พยายามดึงการผลิตกลับเข้าประเทศตัวเอง การที่ Aspen เลือกพึ่งพาฐานการผลิตนอกสหรัฐแบบนี้ มันจะกลายเป็นจุดอ่อนในระยะยาวหรือเปล่า จะทำให้เสียเปรียบคู่แข่งไหม หรือจะกระทบโอกาสเติบโตในตลาดสำคัญอย่างอเมริกาเองหรือเปล่า อันนี้น่าจะเป็นคำถามใหญ่ที่ Aspen ต้องหาคำตอบให้ได้นะคะ แล้วเราก็คงต้องติดตามดูกันต่อไปอย่างใกล้ชิดเลยค่ะ